สวนน้อยๆของเราก็พอมีดอกไม้ให้ชมอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โรยเกือบจะหมดแล้ว ช่วงที่ดอกสวยๆ ก็ไม่มีเวลาถ่าย เพราะมัวแต่ไปบ้านพักอยู่ ตอนนี้ก็โรยเป็นฝักเป็นอะไรหมดแล้ว โรยจนไม่เหลือแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> ออกดอกตั้งแต่ป้ายังไม่กลับมาจากเมืองไทย สตรอเบอรี่ก็โรยหมดแล้วอะ สตรอเบอรี่ออกดอกใหม่ก็มีนะเนี่ย ออกลูกใหม่ ทำไมช้าละกอเนี้ย อันนี้ก็คือออก โอ้ย มีให้ดูเป็นหย่อมๆอยู่นะคะ มีน้อยแต่ก็พอมีให้ดู